สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ตราเฮอริเทจ หนังสือแคนดี้แมน ผลิตภัณฑ์ตราทิวลิป ผลิตภัณฑ์เครื่องครัวสแตนเลสสตีลตราหัวม้าลาย
เวลาที่พูดถึงอะไรเรียบง่ายนะฮะเราจะต้องคิดถึงคุกกี้อย่างแน่นอนนะครับพลจะทำคุกกี้นะครับซึ่งมีรสเป็นดาร์กช็อกโกแลตครับแล้วก็มีส่วนประกอบของถั่วพิสตาชิโอนะครับหน้าตาแบบนี้เลยนะฮะ เรามาตีเนยกับน้ำตาลก่อนละกันนะครับ ใส่เนยลงไปก่อนเลยครับ เนยของผมนุ่มนะครับผมเลยใส่น้ำตาลตามเลย ใส่เนยกับน้ำตาลนำไปตีนะครับ ใช้หัวตีที่เป็นลักษณะเหมือนใบไม้นะฮะ แล้วก็เดินเครื่องครับ และคุกกี้สูตรนี้นะครับเป็นสูตรดาร์กช็อกโกแลตนะครับดาร์กช็อกโกแลตเนี่ยสีเข้มๆของช็อกโกแลตก็จะมาจากผงโกโก้ดังนั้นผงโกโก้เนี่ยเขาจะมีสีเข้มกับสีอ่อนนะครับสีอ่อนจะเหมาะกับทำเครื่องดื่มนะครับสีเข้มเนี่ยจะเอาไว้ใช้ทำเบเกอรี่ต่างๆนะครับสำหรับวันนี้เรานำมาทำเป็นคุกกี้นะครับซึ่งผมก็ชั่งไว้แล้วนะครับแต่ก่อนที่เราจะใช้เนี่ยเรานำมาผสมกับแป้งอเนกประสงค์ครับ ตอนนี้เนยกับน้ำตาลของพลเข้ากันดีแล้วนะครับ เราตีต่ออีกเล็กน้อยนะครับระหว่างที่ตีเนยกับน้ำตาลนะฮะเดี๋ยวเรามาชั่งถั่วดีกว่าถั่วพิสตาชิโอเนี่ยครับเอ่อถ้าเทียบกับพวกตระกูลถั่วด้วยกันนะครับพิสตาชิโอนี่ จะมีไขมันค่อนข้างต่ำนะครับแล้วก็สีเขียวๆออกเหลืองๆเนี่ยครับเขามีเบต้าแคโรทีนนะครับแล้วก็เป็นถั่วอีกตัวหนึ่งนะครับที่มี antioxidant สูงด้วยนะครับ หนึ่งร้อยสิบกรัมนะครับ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะเอาไว้แต่งครับ ส่วนที่เอาไว้แต่งนี่ก็ขอสับหยาบแล้วกันนะครับ ใส่ไข่ลงไปนะครับสองฟองครับ มิลค์ช็อกโกแลตนะครับคนใช้หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมก็ เราจะสับหยาบๆ ใส่รวมไว้กับถั่วได้เลยนะครับ ตีจนเนยไข่เป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้นะฮะถ้าเผื่อเราทำเยอะๆนะครับก็ร่อนนิดหนึ่งวันนี้ จำนวนที่เราทำไม่เยอะมากนะครับคนใส่ลงไปเลยครับโกโก้แป้งผงฟู แล้วก็เดินเครื่องแต่เบาๆครับ ส่วนประกอบเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราใช้พายางปาดอีกเล็กน้อย เสร็จแล้ว milk chocolate ถั่วพิสตาชิโอทั้งเม็ดนะครับใส่ลงไปเลยครับ ผมใช้สกู๊ปไอศครีมนะครับ ใช้เวลาอบไม่นานครับที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศา สิบสอง นาทีเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวผมจะพักคุกกี้ให้เย็นลงบนถาดนะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งให้สวยงามกันอีกครั้งหนึ่งครับผมพักคุกกี้จนเย็นแล้วนะครับแล้วพลก็ละลาย white chocolate compound นิดหนึ่งนะครับ เรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ เรียบง่ายนะฮะแต่ก็มีสไตล์ในตัวของเขาอยู่นะครับกับดาร์กช็อกโกแลตคุกกี้กับถั่วพิสตาชิโอครับ